เข้าสู่ช่วง Property Focus ครับ ขณะนี้ผมอยู่บนชั้น 40 ของอาคาร RHYTHM Sathorn นะฮะ ผมได้รับเกียรติจากคุณมาโรจน์ วนานันท์ รองกรรมการผู้อำนวยการสายงานธุรกิจพัฒนา Condominium บริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมาโรจน์ครับ ตอนที่ได้ที่ดินแปลงนี้มานะฮะ แล้วก็ใส่แนวความคิดอย่างไร ใส่องค์ประกอบของโครงการอย่างไร ที่จะพัฒนาเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ต้องยอมรับว่าสาทรเป็น หนึ่งในพื้นที่ที่ prime location มากๆ เป็นพื้นที่ที่เหมือนกับได้รับความนิยมสูงสุดอันดับต้นๆในกรุงเทพนะครับ
ใช่ครับอือฮึอือฮึ
เราได้ผืนที่ดินแปลงนี้มาเนี่ยก็อยู่ใกล้โค้งน้ำเจ้าพระยา นะครับ แล้ววิธีการที่เราออกแบบตึกเนี่ยถ้าสังเกตดูก็จะเป็นตัว W อะครับ
W ครับ
นะครับ เพื่อให้ทุกห้องเนี่ยสามารถที่จะ take view นะครับ ทางฝั่งด้านนี้เนี่ยสามารถที่จะ take view
คือเพิ่มเส้นรอบรูปฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามากขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย ทางฝั่งเมืองเนี่ยก็จะสวยมากๆนะครับ
ใช่ฮะ
โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยจะสวยมากๆ ก็จากตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ enjoy กับ หรือว่ามีความสุขกับการมองแม่น้ำแล้วก็รวมถึงในเมือง
อือฮึ มองในเมืองด้วย
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยอย่างเช่นสระว่ายน้ำเนี่ยก็อยู่บน top floor เลย
อือฮึ
นะครับ มี 2 ตึกแยก facility กัน
ห้องที่ขายเนี่ยนะฮะในโครงการเนี่ยได้จัดเตรียมว่าให้มี กี่ type นะฮะกี่แบบแล้วก็พื้นที่เท่าไหร่ครับ
จริงๆ ตึกนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตึกที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็มีความหลากหลายของดีไซน์ของห้องได้เยอะพอสมควร นะครับ จริงๆ เราเริ่มที่ 35 ตารางเมตรสำหรับ one bedroom
อืม อืม
นะครับ ซึ่ง ก็มีจุดขายมีจุดที่ทำให้คนเนี่ย enjoy view ที่เราเกริ่นไว้ เราเรียกว่าเป็น sky kitchen นะครับ ก็คือสามารถที่จะนั่งทานข้าวไปแล้วก็มองเห็นโค้งน้ำหรือว่าเห็นทางเมืองได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เริ่มจาก 35 ตารางเมตร แล้วก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็น 45 แล้วก็เป็น 50 ตารางเมตรนะครับ ก็มีความหลากหลายพอสมควรครับสำหรับขนาดของห้อง
อืมจริงๆแล้วตอนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะผมต้องเล่าให้ผู้ชมฟังเลยนะฮะว่าผมตื่นเต้นมากเลยกับโครงการนี้นะฮะเพราะว่าจากระดับราคาที่ผมได้ยินตอนแรกผมนึกว่าโครงการนี้จะต้องแบบ300,000 400,000
ครับ
พอบอกราคาแสนกว่าบาทผมตกใจเลยนะฮะ
ครับ
คือด้วยคุณภาพด้วยดีไซน์เนี่ยผมว่ามันเกิ
ครับ
นมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
<laughs> ตอนนี้โครงการนี้นะฮะได้มีการใช้สื่ออะไรบ้างในการขายครับ
คือตอนนี้อย่างโครงเรียนอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่เราคิดว่าเป็นโครงการที่คุ้มค่าที่สุดของบริษัทแล้วครับนะครับเราก็คงทำตลาดต่อไปเนี่ยครับ
อือฮึ
ก็คือมีการสื่อสารให้ลูกค้าทราบนะครับ แล้วก็ตรงจริงๆที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินอาจจะเป็นผืนสุดท้ายในสาทรแล้วนะครับ ที่
ฮะ
มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วราคาที่มันสามารถที่จะ afford ได้หรือว่าสามารถที่จะเข้าถึงได้ ก็เฉลี่ยประมาณ140,000
อืม
150,000เนี่ยผมคิดว่าถ้าดูในย่านสาทรทั้งหมดเนี่ย
อืม ไม่มีอีกแล้วอืม
ไม่มีแล้ว นะครับซึ่งผมคิดว่าก็น่าสนใจมากๆครับเป็นโครงการที่น่าจะมีคุณค่ามากๆ
ครับ
มีความคุ้มค่ามากๆครับ
คุณมาโรจน์ครับด้วยราคาระดับนี้เนี่ยนะฮะมีบ้างไหมฮะที่แบบว่าเขาจะซื้อเพื่อการลงทุนครับ
จริงๆแล้วอยากจะเท้าความไปนิดหนึ่งที่เกริ่นกันเมื่อสักครู่นะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งอย่างที่คุณณัฐสิทธิ์เป็นเขาเรียก CBD ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็มีทั้งแหล่งคนที่ทำงาน แล้วก็เป็นศูนย์กลางการศึกษาของกรุงเทพด้วย
อือฮึ
ผมว่าปฏิเสธไม่ได้ที่เรามีลูกค้าที่มาเช่าอยู่ก็มีนะครับหรือว่าคนที่ซื้อลงทุนเพื่อการเช่า
อืม อือฮึ
หรือแม้กระทั่งในแง่บริษัทเองเนี่ยเราก็มีแพ็กเกจ ที่จะให้ ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีอย่างเช่นมีการันตีให้ว่ามีค่าเช่า 2 ปี แต่มีลูกค้าเช่าจริงๆนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆในมุมของ
อืม
AP เองเนี่ยเราก็มีบริษัทโบรกเกอร์ที่สามารถที่หาผู้เช่ามา fulfill ได้ เนื่องจากว่าเราเห็นศักยภาพบริเวณนี้เนี่ยมีสูงมากๆในสำหรับการทำตลาดเช่าครับ
อืม ครับคุณมาโรจน์ครับจริงๆแล้วเนี่ยในรายการของเรานี่นะฮะมันจะมีการใช้มาตรวัดตัวหนึ่งนะฮะในการวัดผลตอบแทนการลงทุนกับราคา Condominium เนี่ยนะฮะโดยเราใช้ เรียกว่า cap rate นะฮะไม่ทราบว่าในโครงการนี้เนี่ยมี cap rate ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เราอยู่ที่ประมาณ 5-6% นะครับ
ค่อนข้างจะเป็นโครงการที่คุ้มค่ามาก
ครับ
รวมถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย แบรนด์ AP ก็น่าจะมี Facility Management ที่แข็งแรงมาก
ครับก็อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของ property management เนี่ยเรามีบริษัทลูกหรือเรียกว่าเป็น subsidiary เนี่ยนะครับบริหารจัดการ
อืม
นะครับโดยวัตถุประสงค์คือเราอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของกำไรเยอะมากนัก แต่เราอยากที่จะ fulfill หรือว่าทำให้ลูกบ้านของ AP เนี่ยสามารถที่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตใน property ของเรา นะครับก็ที่นี่ก็บริหารจัดการโดยชื่อบริษัท
อืมครับ
Smart นะครับ ก็ที่นี่ก็บริหารอยู่
ครับ
นะครับ
ในเรื่องของการตกแต่งการเตรียมพื้นที่ขายของโครงการนะฮะทางโครงการได้มีการจัดเตรียมพื้นที่ขายไว้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆมีทั้งสอง option เลยนะครับ มีทั้ง
อืม
เราจะมี basic เฟอร์นิเจอร์ที่ให้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นว่ามีโซฟาให้ มีโต๊ะให้ มีอะไรให้ อันนี้ก็จะมีเป็น basic อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าจะให้แต่งพร้อมอยู่เลย เราก็มี option ให้เลือกได้ครับ
อืมมีได้สักกี่
ครับ
option ฮะ
จริงๆมีประมาณ3 option นะครับที่สามารถเลือกได้อย่างเช่น ถ้าแต่งแบบ full แต่งเต็มที่เลยก็จะมีเป็น option หนึ่งซึ่งเราก็มี
อืม
partner อย่างเช่น SB Furniture ที่ทำงานร่วมกับเรา เพื่อให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมัน customize หรือว่าเหมาะสมมากๆกับห้องครับ
มันฟิตเลยเออ อืม ฟังดูแล้วผมอยากให้คุณมาโรจน์พาผู้ชมไปดูห้องจังเลยครับ
ยินดีครับ นี่เป็นห้องขนาด 50 ตารางเมตรนะครับที่เราเรียกว่าเป็น
ฮะ
50 plus นะครับ
ครับ
ก็ถ้าดูนี่จริงๆมันเป็นไซส์หนึ่งห้องนอนนะครับ
อ๋อฮะฮะ
แต่ว่ามันเป็น layout ที่ค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่าจะมีมุมมองที่โปร่งมากๆเลยนะครับมองเห็นวิวเมือง
ครับครับ อืม
นะครับแล้วก็เราห้องนี้เราพยายามแต่งให้ลูกค้าเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่มากๆนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของครัว
ครับ
นะครับอันนี้
ก็รวมโต๊ะอาหารไปด้วยเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่สามารถนั่งทำงานได้
อืมฮึ
นะครับในส่วนนี้ก็ยังเป็นส่วนของที่เก็บหนังสือเป็นที่ชั้นวางรองเท้านะครับก็ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ได้เต็มที่หรือแม้แต่ในส่วนครัวเนี่ย corner เนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่ นี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะครับที่สามารถที่จะ
อืม ฮะ
take view ได้ รอบนะครับเกือบจะรอบเลยนะครับก็
อืม ฮะ
จริงๆเหมาะมากๆสำหรับคู่แต่งงานใหม่ครับที่อยากได้พื้นที่เพราะว่า ส่วนใหญ่ลูกค้ามาเห็นก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คอนโดทั่วๆไปที่เขาคุ้นเคยครับเพราะว่านี่มันสามารถที่จะใช้ชีวิตได้จริงๆ
ครับ เทควิวได้เต็มที่เลยนะฮะ
ครับ ครับ
แบบเป็นกระจกบัตรจ้อยด้วยต่างหาก
ครับแล้วที่สำคัญ Rhythm Sathorn เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่พร้อมเข้าอยู่เลย
อืมฮึ
นะครับก็เรามีเฟอร์นิเจอร์คือหิ้วกระเป๋าเข้ามาแล้วก็สามารถอยู่ได้เลย เชิญครับ
ครับขอบคุณครับอืมนี่คือห้อง
อันนี้เป็นห้องขนาด 65 ตารางเมตรนะครับ
ครับ
ก็เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ
อื
นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนของครัวนะครับ
ม ครับ
มีส่วนของการเตรียมอาหารนะครับมีส่วนของโต๊ะที่จะนั่งทานข้าวแล้วก็มีถ้าเป็นส่วนตรงนี้เราเห็นก็เป็นส่วนของการที่สำหรับเก็บรองเท้า
อืม ครับ
นะครับส่วนของการเก็บเครื่องซักผ้าอุปกรณ์อะไรต่างๆใช่ครับ
อยู่ในตู้นั้นเลยเรียบร้อยมองไม่เห็นเลยนะฮะอืม
ครับก็ถ้ามองในแง่ของฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้จริงๆครับ
อืม
ครับ ในส่วน living room เนี่ยก็จะอยู่ติดกับส่วนที่เป็น balcony นะครับที่จะมองออกไปข้างนอกได้ทำให้ห้องไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป
ครับ
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในนี้นะครับยกเว้นรายละเอียดพวกใจกงใจกันเนี่ย
prop ต่างๆไม่ได้ให้
prop ต่างๆไม่ได้ให้แต่ทุกอย่างเนี่ยเราให้ลูกค้าอย่างนี้ก็สามารถที่จะหิ้วกระเป๋าแล้วเข้ามาอยู่ได้เลย
อืม ครับ ครับขอบคุณครับ
เชิญนะครับ
ฮะ อืม
อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ
ครับ
ที่เรียกว่า master bedroom ผมว่าก็เทียบเท่ากับเหมือนกับอยู่บ้านเดี่ยวอยู่กับอย่างนี้ได้เลยครับไซส์ของห้องนอนนะครับ แล้วก็อยู่ติดกันก็จะเป็นส่วนของที่เป็น walk-in closet ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ นะครับ
ฮะ
แล้วก็มีห้องน้ำนะครับขนาดใหญ่
อืม ฮะ
นะครับ ก็จะมีทั้งอ่างอาบน้ำนะครับ อ่าง ยืนอาบน้ำได้แล้วก็นอนแช่ได้ เราเรียกว่าตรงนี้เรียกว่า sexy bathroom อะครับก็จะทำให้มันมี
อ๋อมีกระจกความเชื่อมต่อกัน
ความเชื่อมต่อกันได้ <coughs> ครับ
ซึ่งมันทำให้ดูไม่อึดอัด
ใช่ครับ
แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากแสงกระจกบานใหญ่นี่ก็ช่วยได้มากเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณมาโรจน์ครับโครงการนี้ผมดูแล้วเนี่ยเป็นโครงการที่คุ้มค่าผู้ซื้อเนี่ยคุ้มค่ามากกับราคาที่ขายนะฮะ แสนกว่าบาทเนี่ย
ครับ
ได้ขนาดนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณมาโรจน์ชวนผู้ชมเนี่ยมาเยี่ยมชมโครงการ
ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมคิดว่าเราพร้อมที่จะต้อนรับ ลูกค้าที่สนใจทุกท่านนะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โครงการเลยนะครับหรืออาจจะขอข้อมูล
ฮะ
ได้ที่ call center 1623 นะครับหรือ
ฮะ
www.apthai.com นะครับ ก็เรายินดีต้อนรับทุกท่านครับ
คุณมาโรจน์ครับในอนาคตเนี่ยทาง AP จะมีโครงการพัฒนาดีๆอย่างนี้มาอีกบ้างไหมฮะ
ครับ ปีนี้เนี่ยเรามีโครงการที่จะ launch เนี่ยที่จะแนะนำสู่ตลาดเนี่ย5โครงการ
อืมครับ
นะครับ แต่ว่าที่จะเปิดในตัวในเร็วๆนี้เนี่ยก็คือประมาณต้นเดือนมิถุนาเนี่ย
อืม
จะมีอยู่ 2 โครงการ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ก็โครงการแรกนี่ก็คือเป็น Rise 48 สุขุมวิท
อืมอืม
48 นะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็จะเป็นโครงการ Aspire สาทรตากสิน นะครับซึ่งอยู่ใกล้กับ
อืมครับ
BTS ส่วนต่อขยายมากๆ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมาโรจน์มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามชมรายการ The Ultimate Property Insight ได้ทุกเช้าวันเสาร์ 10:05 นถึง 10:30 นทางช่อง TNN 24 และติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง upitv.tv ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ